เราจะพามาดูไร่มันสำปะหลังจ้า แล้วก็เราจะปลูกมะละกอแซมไร่มันกันด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่ามะละกอที่นี่ไม่ธรรมดานะ ลูกใหญ่มากๆเลยล่ะ โอ้โห อันนี้เก็บให้ดูก่อนนะ แค่ออเดิร์ฟทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย เพราะว่าดินดีนะคะ ใช้อันนี้เลย อะไรวะ เออ ขี้จิ้งโก่งไง ใช่ ไถกับมันนี่ ดูลูกนี้เข้าไป อื้อหือ ใหญ่กว่าหน้าฉันอีก ดิฉันก็สนุกกับการเด็ดมะละกอใหญ่เลยจ้ะ ยิ่งเด็ดยิ่งใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น โอ้โห เพลินกันเลย เด็ดไปอีกทีรู้ตัวอีกทีเป็น 100 โลเลยนะจ๊ะ เก็บมะละกอเสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารเจ้าจิ้งโก่งน้อยเรากันเลย เป็นจิ้งโก่งฉันจะต้องไม่น้อยหน้าใครทั้งนั้น ต้องตัวใหญ่ตัวอ้วนออร์แกนิกกันไปสุดๆ โอเค ให้อาหารจิ้งโก่งเสร็จแล้ว ไปแยกย้ายกลับบ้านนอนได้ จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ Goodbye ค่ะ